All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
โอ้ไอ้ข้างหลังนี้ก็ยิงกันมันเลย วันนี้นะครับเราอยู่กันใน Arsenal นะครับ เราไม่ได้มาเล่นกันย่างยาวนานแล้วผมจริงๆก็เล่นแหละแต่แค่ไม่มีเวลาทำคลิปเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ย มีกล่องอะไร Character Key เฮ้ย อะไรบ้างเนี่ย มี โนมด้วย <laughs> วันนี้ครับเราอยู่กันใน Arsenal นะ วันนี้มีการอัปเดตใหม่นะครับ มีการเพิ่ม Extra เข้ามาก็จะมี โหมด 1v1 กับโหมดผีนะ ซึ่งโหมดผีผมกดเข้าไปแล้วมันยังเข้าไม่ได้เลยครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปเล่นโหมดนี้กันนั่นเองครับผม 1v1 Elo Rank Competitive นั่นเองครับผมก็คือ 1-1 กันนั่นเองนะครับ ถ้าใครเคย 1-1 กันใน Arsenal นี่คือน่าจะถูกใจเลยนะ คือเราต้อง 1-1 กับคนอื่นนะครับ เราไม่สามารถ 1-1 กับเพื่อนได้นะ ถ้าจะ 1-1 กับเพื่อนนะครับ ให้ไปที่เซิร์ฟ VIP แทนนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกันครับ ผมขออนุญาตไม่กดอัดตอนที่ข้ามเข้าไปในแมปนะครับ เนื่องจากเพราะว่ากดโปรแกรมมันจะไม่อัดต่อนะครับ งั้นเราไปเลย งั้นเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าโหมด 1v1 มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม มาเลย พร้อม 1-1 แล้ว มาดิครับ <laughs> ก็มาดิครับ นี่จะผมเจอกับคุณนาตาชาโอ้เฮ้ย เดี๋ยว ตอนน้องผม 1-1 เพิ่งเจอไปไม่ใช่เหรอ คนเดียวกันปะเนี่ย 1v1 ลู มาเลย มาครับ ปืนไอ้อะไรเลย ไอ้ปืน DB นี่ โอ้โห ยิงอย่างคมเลย คลิปอยู่อย่างวะ เฮ้ย โอ้โห คือถ้าเกิดถ้าใครสงสัยนะว่าทำไมเขายิงผมเราตายแล้วเนี่ยทำไมเขาได้กี่สิบคะแนนนะครับ คือมันเป็น คือเราจะต้องยิง2คิวก็เปลี่ยนปืนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมต้องยิงเขา2ครั้งเพื่อจะเอาโอ้ย คือเดี๋ยวผมจะต้องยิงเขาสองตัวรอบนะครับ ถึงผมจะได้ปืน UMP มาใช้นะ แล้วคนนี้มันอยู่ไหน ถ้าเกิดผมแอบอยู่ตรงนี้ถ้าเขารู้นี่คือเขาโปรแล้วแหละครับอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม โอเค สวัสดีครับ เพิ่งเจอกับน้องชายผมไปมาเจอกับผมต่อโถอะไรครับเนี่ย ต้องห้ามอยู่นิ่งครับผมโหมดนี้ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วผมอยู่ข้างล่างแล้วมันยิงผมข้างบนน่ะ ผมว่ามันใช้โปรได้อย่างเงี้ย แอบเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้นี้เห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้มันถือมีดแต่มันยิงผมได้ ไม่ใช่แล้วครับ โปแล้วแหละนายอะโปแล้วแหละW วัดหรือเปล่าฮะถามจริง มาจากไหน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  เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว <laughs> ผมปืนมันยิงยากอะไอปืนที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันยิงยากอย่างเงี้ยเนี่ย เอามันกดค้างได้ก็ไม่บอก <laughs> โอ้โหยิงทำไมนักหนาล่ะเนี่ย คือจะถามผมหัวร้อนไหมไม่หัวร้อนครับ จริงๆก็หัวร้อนแหละแต่ว่าแค่เก็บอารมณ์เฉยๆครับ เจอแล้วครับ ดักตรงนี้ซ้ายขวาผมว่ามาขวา มาซ้าย ไอ้นี่ มาตอนไหนเนี่ยเอาจริงเหอะ เดี๋ยวผมเกลียดไอ้ประเภทแต่งตัวแบบเนี้ยนะ ดูมันดีเดี๋ยวดูมันดูมัน ผมว่ามันต้องไปเจอคนอื่นแล้วเนี่ยมึงหาคนเนี่ยโคตรดีเลยเนี่ยคนหนึ่งหนึ่งเนี่ยโคตรเกลียดไอ้นี่เลย นี่เนี่ย มันกระโดดมาฆ่าผมแหละดูเลย ใช่ไหม นั่นไงว่าแล้ว ดักตรงนี้ก่อน โอ้โหดูมันดิ เนี่ยอันนี้เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ผมหลบแล้วใช่ไหมครับมันยิงผมได้ไง <laughs> มันยิงได้ไงเนี่ย ไอ้นี่มัน pro player ครับผมมันไม่ได้ไก่กาอาราเล่เนี่ยมันเป็นคนเล่นแบบโหดเกินอ่ะ เนี่ยดูเห็นไหมเนี่ยผมมันเพิ่งเจอกับน้องชายผมไปนะผมจำชื่อได้อ่ะ ไม่ใช่จำชื่อได้ดิจำการแต่งตัวได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปหนึ่งกันอีกรอบนึงด้วยกันเดี๋ยวหา2เกมครับเว้ย พอเหอะ สแนปมันก็ไม่ไหวนะถามจริง <laughs> มันโหดเกินอ่ะ นี่มาแทง QR ป่ะเนี่ยถามจริง ฉันเกิด อ้าวไม่มาละ มันมาซ้ายไม่ก็ขวานั่นแหละผมเล็งดูไว้ก่อน ผมรู้ว่ามันต้องมาทางนี้เจอแล้ว เนี่ยเห็นไหม ดูกระจิกกระใจมันจะไม่ผมเปลี่ยนปืนเลย อะไรวะ รู้กันไหมเนี่ยเนมิซิส เป็นเนมิซิสหลายครั้งแล้วนะถามจริง นี่ถ้ามีระเบิดนี่ผมปาไปนานแล้วนะ เย้ยทำไม เฮ้ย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 ไม่ตายไม่ตายอ่ะโอ้โหอะไรครับเนี่ย ดูฟันดาบฟันดาบเหรอฮะฟัน อะไรเนี่ย โอ้โหเลือกคนหนึ่งหนึ่งให้กูโคตรดีเลย Arsenal ครับจริงตายสักทีทำศพหน่อยจุบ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  มันใส่ เฮ้ยอย่ายิง กลางหัวไป <laughs> เต็มกลางหัวบอกเลย ไป สอง ลากบ่อยใช่ไหมโอเค ไปเกม2กันต่อเลยครับ คงไม่ต้องเข้าเกม2แล้วมันมาหน้านี้แล้ว ไป เจอใครแล้วเนี่ย โอ้ยนาฬิกาดังอยู่แล้ว ชิปบอสนะครับ ไป เราไปเกมต่อไปเลยครับ ไป โอเคครับ เราก็มาเกม2กันแล้วนะครับ ลืมบอกไปครับ ไอ้ปืนนี้ที่อยู่ที่ไอ้ที่หน้าปกถือมันคือปืนอะไร มันคือปืน ไอ้ชื่ออะไรนะ ลืม มันเป็นปืนไอ้ G36 อ่ะ เป็นปืน MG36 นะ เป็นปืนใหม่ในเกมนี้นะ เดี๋ยวผมกดออกก่อน โอเค มา โห ไอ้นี่น่าจะโหดน่าดู ไอ้นี่แม่งมือถือด้วย โห ดูการแต่งตัวนี่โหดแน่นอน เขาเล่นบนมือถืออะเพื่อน <laughs> ผมรู้ได้ไงนะ ดูใน player ดิ เนี่ย เห็นไหม เขามันมีรูปมือถือขึ้นน่ะ คือมือถือก็ไม่ได้ What are you on? I'm on mob. What? ได้เลย เฮ้ย ยิงตัวนะไม่ได้หัว <laughs> ผมว่าเขาก็โหดนะจริงๆไอ้คนเนี้ย M60 ไม่ใช่ไหม โอ้ M249 EM249 อ่ะ อย่าเปียบ เขาคือฝั่งนู้นครับ นั่นไง เห็นแล้ว เมื่อกี้ผมเอาหมัดต่อยเขาไปนิดหน่อยครับ <laughs> อย่างทุเรศเลย น้อย หมายความว่าไงครับ นี่เนี่ย มาเลย P5K <laughs> ยิง ผมว่าต้องมีคนบอกว่าพี่ยิงไก่ ใช่ครับผมยิงแต่ไก่ครับ ไม่ได้ยิงคนนะ ยิงแต่ไก่ครับ พาม ไม่ใช่แล้ว โอ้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 ย ไม่น่าเลยครับ เมื่อกี้ผมจะเอามีดเอาหมัดไปต่อยเขาเฉยๆครับ อุ้ยอุ้ยมันเอาจริงนะ ปืนอะไรเนี่ย AA12 ทำไรทำไร กอดศพผมเหรอกอดศพผมเหรอเดี๋ยวมาเอายา เนี่ยไอ้ตรงนี้ผมขึ้นได้ไม่เป็นนะ <laughs> เออ โอ้โห <laughs> อาจจะตอนยิงอาจจะไม่ค่อยพูดนะเพราะว่าผมใช้สมาธิครับผม เมื่อดิไม่กลัวเอาหายไปไหนแล้ววะ มันจะ ปืนอะไร อันนี้ก็คือปืนใหม่กระบอกหนึ่งคือ MG G21 นะครับแล้วก็ปืน G19X นะเป็นปืนใหม่เกมนี้นะครับ ก็ถือว่านานแล้วนะครับที่ Arsenal ไม่ได้อัปเดตปืนใหม่ๆมาเลยนะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผมโอ้ยิง <laughs> เฮ้ยนี่มันปืนเลยเนี่ย ไอ้ปืนนะ G21 ที่ยิงตัวสองยิงตัว80ได้เหรอ แรงไปปะเอิญ นี่เนี่ย <laughs> ผมมาต่อยได้แหละ <laughs> ต่อไปเป็นปืน M1A1 ทาราโทเปอร์นะฮะ อ่านยากจังครับเนี่ย นี่เนี่ย จุดๆๆคือ <laughs> ไม่ได้กินข้าวหรอก เออ อีก จบเวลาละ ขอส่งคิวส่งท้ายเนี่ย
Sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
คิวส่งท้ายเนี่ย เรียบร้อย หมดชนะครับ ปลิง ยิงกันได้อยู่ไหม โอเคก็ขอสักประมาณนี้ด้วยกันนะครับสำหรับ Arsenal โหมด 1v1 นะครับ ถ้าเกิดถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ